สิผัดให้อีลอยก่อน สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง เฮ็ดกินแลงอีกแล้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดเมนูผัดเมนูทอดเนาะ สิผัดกะเพราแล้วก็ผัดหมูใส่กุ้งให้ลอย ผู้ใหญ่กินผัดกะเพรา ลูกกินผัดหมูใส่กุ้ง ผักก็บ่มีใส่ บ่มีรถไปซื้อ เอาหมูลงก่อนจ้า หมูสุกง่าย ผัดให้ลอยผัดธรรมดาเนาะ โอ้ สับหมูก็หมดบ่ละเอียด หอมเด้ หอมกระเทียม แต่กี้ว่าสิพากันไปเยื้องตั๊กแตนพี่น้อง แต่ระวังมือบังกล้องเด้อ เมื่อเรามาเห็นส้นมือในนี้จ้ะนะ เอานิ้วชี้ แต่กี้ว่าสิพากันไปเยื้องตั๊กแตน แต่มีคนไปก่อนแล้วมารายงานแล้วว่ามันบ่มี มันได้บ่หลาย แต่บ่าวต้นว่าสิไปเยื้องกะปอม ไปไต่กะปอม เดี๋ยวถ้ากินนำบ่าวต้นเนาะ ถ้าเบิ่งนำบ่าวต้นสิได้จักโต หมูสุกแล้วก็เอากุ้งลงไปจ้า เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน ไผมักอันใดก็ใส่อันนั้น เฮ็ดให้ลูกแล้วบ่ได้ใส่ผงนัวหลาย บ่มีอันเขาเจ้าใส่หอมหยังวะ บ่มีผักใส่จักดีเลย ผักหยังก็บ่มี นอนอยู่ห้องบ่ บ่ได้เก็บใบอันนั้นมาใส่เนาะ ใบผักกาดขาวนะ ใบกะหล่ำดอกนะ กะหล่ำ มันกินได้บ่พี่น้อง ใบบรอกโคลี มันบ่ทันเป็นดอก มีตั้งแต่ต้นมัน เอาไปใกล้ๆ นี่จ้า ผัดหมูใส่กุ้ง บ่มีผักใส่จักอย่างเลยเนาะ กะหล่ำกาดขาวอิหยังก็บ่มี บ่าวต้นมาค่ะ บ่าวต้นหาก็มาเมื่อกี้นี่ เมือบ้าน บ่มีรถไปซื้อ อยากเอาผักหยังใส่ หอมบั่วบ่ ใส่ได้อยู่ใบมัน
ใส่ได้อยู่ที่บ่
หรือเอาหอม เอาผักชีใส่ได้บ่ มาซอยใส่
ผักกะเพราใส่
กะเพราหน่อยเดียวไว้ใส่ของเฮา
ใส่ให้โรยจักหน่อยให้มันหอม
บ่ แล้วข้อยเอากระเทียมเจียวมาโรย มันก็หอมคือกัน มันก็เป็นหมูทอดกระเทียม โอเค ของผู้ใหญ่มื้อนี้สิผัดเป็นมึกกระตอยเด้อพี่น้อง ให้บ่าวต้นเมือแว่เอานำสาววัน ให้สาววันสั่งมาให้เนาะ เพิ่นสั่งเครื่องมาขาย ให้เพิ่นสั่งมาเผื่อ บ่เคยกินจักเทื่อมึกกระตอย ไฟอ่อนแล้วมันบ่อยากอันนั้นจ้ะ บ่ได้ใส่หมูจ้ะ หมูก็มันแข็ง มันแข็งแล้วมันซอยบ่ได้ ก็เลยบ่ใส่ ผัดแต่หมึกล้วนๆ เลย สิอิ่มอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ได้ผัดเบิดได้กล่องหนึ่ง
อิ่มอยู่
บ่เคยกินจักเทื่อ จักสิเป็นแนวใด แต่มันก็พออันซื้ออยู่เนาะ แพ็คละ 40 กว่าพัน 40 พัน หิวเลยจ้า หิวข้าวเลยจนเดิก ถ้าบ่าวต้นเอาปลาหมึกมานี่กะ คันซั่นกะสิได้เฮ็ดแต่เว็นอยู่ มาค่ำแท้ มาแต่ปรุงไปปรุงมาจักว่าเค็มซ้ำบ่จัก ไฟอ่อนเด้ เขี่ยไฟก่อน นี่คือมึกกระตอย ตัวน้อยๆ หนึ่งเนาะ พอดีคำ มันกินทางอันนี้ได้บ่เนาะ บ่ได้ใส่ขี้
คือสิกินได้ มันตัวมันน้อย
หากเบิ่งในคลิปก็เขาเจ้าก็กินแบบนี้แหละ แล้วแล้วทุกคน นี่กะเพรามึกกระตอย อ่ะ กินเลย แล้วไปเมนูหนึ่งจ้า เดี๋ยวเฮ็ดของผู้ใหญ่ต่อบัดนี้ ผัดกะเพรา นี่ อันนี้คือแนวกินแลงของเฮา อันนี้ของอีหลอย อันนี้ของพ่อกับแม่ มาเด้อจ้า ผู้หม้อข้าวหุงกับไฟไหม้หม้อ
อันนี้บ่วง
บ่วงเอาไว้ตักเอาลูก ตักกินนี่ นี่
แม่ อีน้อยอยากกิน
กินหยัง สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
น้อยอยากกิน
สบายดีป้าลุงก่อน
ข้าวหุงใส่แม็กกี้ สบายดีป้าลุง
มื้อเช้าจะกินแม็กกี้ มันหลายโพดเด้อนี่
แม่ มื้ออื่นนะเฮ็ดข้าวหุงกับแม็กกี้ใส่ข้าวหุงหาเลยเด้อ
โอเค
อย่าลืมเด้อ
โอเค นี่ลูก นี่ตักนี่ใส่แล้วก็กินเลยเด้อ
เอาแม็กกี้มานำ
มาเด้อทุกคนกินข้าว
ไปเอาแม็กกี้มา
นี่กินอันนี้ก่อน กินผัดอันนี้ เฮ็ดผัดอันนี้ให้นะลูก นี่แม่ผัดกุ้งใส่หมู
อันนี้นะ อีหล่าเอาไว้กินกับแม็กกี้ด้วยซ้ำ
เออ นี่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  เอานี่ไว้ มันยังอยู่กับหุงนั้น แม่หุงเต็มหม้อ เอากิน บ่ต้องย้านมันเบิด มันเบิดแม่จะหุงให้ใหม่ เอานี่กุ้ง แซ่บอยู่ แซ่บ กินหลายๆ เด้อ มันจั่งอ้วน
แซ่บหลาย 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 แซ่บน้อย
มันบ่อยากหักบ่
บ่
มันสิเป็นหยาบๆ อะไรเนาะ กระดูกสันหลัง แต่ก็แซ่บดี
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ครึ่งหนึ่งแซ่บครึ่งหนึ่ง
กิน กิน กินข้าวแล้วบ่าวต้นสิไปเยื้องกะปอม แต่เฮาบ่ได้ไปนำเด้อพี่น้อง อยู่กับหมาน้อย เฮาสิไปละ
จัง บอกเรากินข้าวก่อน
อย่าใส่ทางนั้น นี่ใส่ทางนี้ให้มันกิน นี่ใส่เทื่อหน่อย กินบ่ได้จังใส่ใหม่ อย่าไปใส่ทั่วทีป ข้าวหุงมันสิเสีย กินบ่เบิดแล้วข้าวหุงมันเสีย จับไปลูกโตกุ้งเลย มื้อนี้กับมื้ออื่นเนี่ยแม่นคิวบ่าวต้นไปพี่น้อง คิวบ่าวต้นออกแต่เฮือน สาวซื่นบ่มีรถเนาะ
มื้ออื่นก็ไป
ไปยัง มื้ออื่นน่ะสิแกะงิ้ว มื้อวานนี้ต่อยงิ้วมาแต่บ้าน ยังบ่ทันแกะ ประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์สิเมือต่อยเอาอีก
มื้อวานนี้ จักไผมาเล่นนำย่า เลยลาวนั่งตักหญ้านั่นเด้ ลาวมามื้อวานนี้ ลาวนั่งพื้นแล้วลาวเจ็บก้นแล้วลาวก็นั่งตักหญ้า
มาต่อยเอางิ้วมาแกะ อันไว้ยัดหมอน เดี๋ยวสิไปซื้อหมอนมายัดอีก
และย่าก็ส่งไว้ให้เลยเบิ่งมื้อวานนี้ และอีลาวก็เข้าไปเบิ่งให้เห็น แม่ ผมมา แม่
กินมันมีประโยชน์นะลูก
ให้พ่อแกะให้
ให้เธอกินเทื่อนึง อ่ะ กัด กัด แม่แกะแล้วนี่
เริ่มบ่ฮู้บ่
แม่แกะนี่ นี่ ตัวนี้มันบ่มีกาก มันสดอยู่ด้วย บ้านนอกเอ้ย กินกุ้งก็บ่เป็น <laughs> ลอยมักแต่หมูนี่ แซ่บบ่ เดี๋ยวอีแม่สิผัด ซื้อดอกผักมาผัดใส่หมูให้
แม่ เขาได้ไหนแม่พูดว่าใส่ผักนำ
มันบ่มีผักหรอก ผัก
ตอนนั้นใส่ผักไข่แล้วดูอยากกินผัก
โอเค ใส่ผักบรอกโคลีนะ เฮากินมันสิเดิก มันสิเดิก พอต้นไปเยือง ให้ลูกมาแหวะเด้อ จะขี่รถออกมาบ่ ขี่รถออกพุ
แล้วแค่ได้กินน้ำก่อนเด้อ
น้ำเย็นก็มีได้ลูก ตู้เย็น
น้ำเย็นกินไป
ไปเอาเอง
ไว้กินมื้อเช้าแล้วเนาะ อีแม่ขี้คร้านเฮ็ดมื้อเช้า ตื่นมากะอุ่นแล้วก็กินก็ไปโรงเรียนเลย เฮ็ดให้ลูกไป โอเคจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้ว สบายดีจ้า
สบายดีป้าลุง
ไปปิดโทรศัพท์ไป